สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผม เก่งบรรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาชมมาส่องนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดท่าบัวทองนะครับนี่นะครับ ปี15นะครับเนาะ ความน่าใช้ของรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็คือเสกพิธีเดียวกับหลวงพ่อเงินปี15นะครับผมนะ ของวัดบางคลานนะครับ แล้วก็นะครับหลวงพ่อสิทธิ์นะครับยัง กลับเอามาเสกต่อที่วัดนะครับ จนไฟลุกท่วมบาตรนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็คือมีคนเห็นนะครับในวิธีการเสกของหลวงพ่อสิทธิ์นะครับผมนะ เป็นที่โจทย์จันโจทย์ขานกันมานะครับเนาะก็คือ นะครับ ถึง เป็นปาฏิหาริย์ที่แสดงถึงความน่าใช้ของรุ่นนี้นะครับผมนะ ก็เข้าพิธีกับวัดบางคลาน15เสร็จนะครับแล้วหลวงพ่อสิทธิ์ท่านก็เอามาเสกต่อที่วัดนะครับเนาะ จนไฟลุกท่วมบาตรนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระนะครับปี15นะครับผมนะ ก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะหลายท่านที่ กดติดตามนะครับเนาะรับชมรับส่องพระกับผมมานะครับ ก็นะครับ เขาน่าพอจะทราบนะครับว่าผมนะครับเนาะ ผมชอบเล่นพระเก่านะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นี่นะครับ พระเก่าคือนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ยพระเก่าผมชอบพระเก่าก็คือเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่เขามีธรรมชาติการใช้อะนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ดูวันหน้าโลหะนะครับผมแล้วก็ดูเนี่ยธรรมชาติต่างๆนะเห็นไหมครับ เขามีธรรมชาติ ความเก่าให้เราดูนะเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของพระเก่านะครับผมที่ ผมยอมรับว่าผมเข้ามาในวงการนี้ผมหลงไหลความเก่านะเพื่อนๆพี่นะครับผมถึงเล่นข้างล่างนะครับ นี่นะครับดูนะครับนะดูน้ำทองเห็นไหมครับเนาะ มันเป็น ปี15นะครับเนาะมันเป็นสูตรการสร้างพระสมัยนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย น้ำทองนะครับเนาะก็คือสร้างแบบโบราณนะที่จะมีนะครับเนาะ น้ำทองนะครับเนาะ5อย่าง7อย่าง9อย่างอะไรสัตตะนวะอะไรนะเป็นสูตรของการสร้างพระสมัยโบราณนะครับที่ เขาแก่ตั้งแต่มวลสารนะเห็นไหมครับนะเห็นคราบน้ำทองไหลๆนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ คนเล่นพระเก่าที่ เอาเป็นว่าที่ผมชอบแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ผมสมมุตินะครับนะครับพระรุ่นนี้นะครับสมมุติสร้างปีนะครับ4กว่า5กว่าสมมุตินะครับเพื่อนๆพี่นะ4กว่า5กว่านะครับสมมุติอ่ะเนื้อหามาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปี5กว่านะครับเป็นพระรุ่นนี้นะครับเนาะคนเล่นหากันนะครับเนาะ คนเล่นหากันนะครับนี่นะครับเนื้อหาอย่างนี้นะครับเนาะ4กว่า5กว่านะครับเขาไม่มีธรรมชาติพระให้ดูนะครับผมแล้วถ้านะครับ ถ้าสมมุติบล็อกยังอยู่นะครับนะบล็อกยังอยู่โค้ดยังอยู่นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยบล็อกยังอยู่โค้ดยังอยู่นะครับ เราจะดูอะไรกันล่ะเพื่อนๆพี่นะครับ เพื่อนๆพี่ว่าเราจะดูอะไรกันนะครับว่าแท้เกดูยังไง มันดูไม่ได้เลยนะครับ4กว่า5กว่าวิธีการสร้างก็ยุคนี้นะครับแล้วเนื้อโลหะก็ไม่มีความเก่าเห็นไหมครับบล็อกยังอยู่โค้ดยังอยู่พิมพ์ยังอยู่ดูอะไรอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับนะ อย่ามาแบบมาโลกสวยว่าทำลายบล็อกแล้วอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนะครับผมบอกเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับ สมัยนี้นะครับเนาะเงินนะครับ มันทำให้คนเปลี่ยนไปมันทำได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆพี่นะครับนะ สมัยก่อนคนมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมนะครับเนาะไม่น่าเชื่อว่าเขารวยมาเห็นไหมครับ ที่บ้านท้ายนะผมไม่ที่บ้านปลายในชีวิตผมไม่ได้ว่านะครับเนาะ เอาตานู่นตานี่ไปแอบอ้างสร้างพานะครับเนาะ ที่บ้านปลายชีวิตนะครับเนาะไปติดเชื้อในกระแสเลือด ที่ในคุกก็เยอะนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับอย่าไปโลกสวยว่า บล็อกทิ้งแล้วโค้ดทิ้งแล้วนะครับ นะครับ ทำลายจริงนะครับทำลายหมดหรือเปล่าล่ะครับนะครับ เงินทุกวันนี้มันทำให้คนเปลี่ยนไปได้หมดนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เราเล่นที่เราดูออกเนี่ยนะครับความเก่าเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะ ความเก่าเห็นไหมครับของโลหะนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเนาะเนี่ย1กว่ากับ5กว่าเห็นไหมครับ มันมีธรรมชาติความเก่าไงครับเนาะที่มันเป็นเสน่ห์นะครับผมนะผมบอกเสมอนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ พระนะครับ ถ้ามันทำปลอมทำเก๊ธรรมชาติความเก่าได้แล้วนะครับเนาะ เราไม่ต้องเล่นพระกันแล้วนะครับมันไม่มีอะไรให้ดูแล้วเพื่อนๆพี่นะครับติ่งขอบนั้นขอบนี้ปิ้นนั้นปิ้นนี้มันทำได้หมดละครับนะ ธรรมชาติความเก่ามันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อ่ะก่อนจะไป เข้าเรื่องขององค์นี้นะครับผมแถมท้ายอีกนิดนึงนะเพื่อนๆพี่นะครับพระเหรียญนะเพื่อนๆพี่ที่ผมเจอมานะครับนะปี4กว่านะครับนะครับพวกกันนี่แหละนะครับ พวกกันในเฟซนี่แหละครับนะสมัยก่อนนะครับเนาะ เช่ามาพระเหรียญรุ่นปี4กว่าที่เล่นกันหลักหมื่นนะครับเนาะ เขาเช่ามาประมาณ 2-3 หมื่นนะครับ20,000นะครับเนาะเขาโชว์มาเรื่อยโชว์มาเรื่อยนะครับเนาะ20,000โชว์มาเลยวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่นะน่าจะผ่านไปเป็นปีนะครับเนาะ พระรุ่นนั้นโดนตีเก๊นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไม่ขอบอกว่ารุ่นไหนนะครับ ปี4กว่านะครับที่เล่นกันหลักหมื่นก็มีไม่กี่รุ่นหรอกนะเพื่อนๆพี่นะครับ โดนตีเก๊นะครับก็โวยวายกันใหญ่นะครับผม ไปถึงขนาดนะครับเคยติดโบแดงมาด้วยนะพระเหรียญโอพระเหรียญนั้นนะ ก็แค่นี้แหละครับนะครับ ไม่มีธรรมชาติความเก่าให้ดูไปดูอะไรอ่ะนะครับบล็อกยังอยู่โค้ดยังอยู่ดูอะไรอ่ะ จะเล่นยังไงอ่ะนะครับก็แค่นั้นเองนะครับเนาะ มันคือเสน่ห์ของพระเก่าแล้วกันนะที่ผมเล่าสู่กันฟังนะครับผม นะครับธรรมชาติความเก่ามันทำกันไม่ได้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเอาเด็ก10ขวบไปแต่งซันตาคลอสนะครับมันก็คือเด็กนะครับเนาะ คนแก่ไปแต่งมันก็คือคนแก่นะครับมันแต่งมันทำให้แก่ยังไงมันก็ไม่เหมือน รูปทรงรูปร่างมันไม่เหมือนมันมีจุดให้ดูนะครับผมนะครับอันนี้คือธรรมชาติความเก่านะเพื่อนๆพี่นะครับ มาครับนะ ก็เบื้องต้นนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ ที่ผมเคยลงไปองค์กรนะครับแต่องค์กรมีเพื่อนๆพี่เขาแบ่งไปแล้วนะครับก็นี่องค์มาใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีนะครับเนาะโค้ดนะเพื่อนๆพี่นะครับจะมี2แบบนะครับผมมี14กับ15นะครับเนาะขีด แล้วก็15อย่างนี้นะครับเนาะ ก็เล่นหา สากลทั้ง2โค้ดนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับอันนี้คือบอกไว้ก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็พระรุ่นนี้นะครับผมนะก็มูลเหตุของการสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็นะครับราวปี2513นะครับเนาะหลวงพ่อเปลืองนะครับนะ ครับ แห่ง ท่านเห็นนะครับนะพระว่าพระอุโบสถหลังเก่านะครับที่สร้างมาตั้งแต่ยุคหลวงพ่อเงินนะครับได้ชำรุดทรุดโทรมนะครับผมนะ ตามกาลเวลานะครับก็ไม่สะดวกในการทำ สังฆกรรมพิธีกรรมต่างๆนะครับผมท่านจึงได้รื้อถอนพระอุโบสถหลังเก่านะครับและสร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่เดิมนะครับผมนะ เพื่อให้สะดวกในการทำสังฆกรรมนะครับและประกอบ ศาสนกิจต่างๆนะครับ แล้วเมื่อปี2515นะครับคณะกรรมการวัดบางคลานนะครับมีมติ เห็นพ้องต้องการว่าสมควรที่จะสร้างวัตถุมงคลขึ้นมานะครับสักรุ่นหนึ่งนะครับ เพื่อสมนาคุณแด่ผู้บริจาคนะครับทรัพย์สมทบทุนสร้างพระอุโบสถหลังนั้นนะครับผมนะ แล้วก็นะครับนี่นะครับเนาะ ในปีเดียวกันนั้นนะครับเนาะวัดท่าบัวทองนะครับเนาะที่ อยู่ที่นะครับอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับหลวงพ่อสิทธิ์นะครับอดีตเจ้าอาวาสนะครับเนาะ ท่านได้จัดสร้างขึ้นมาด้วยนะครับเนื้อทองระฆังนะครับเนื้อทองระฆังเก่านะครับสมัยหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ สมัยหลวงพ่อเงินนะครับชนวนรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นแรกและแผ่นยันพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมนะครับผม ในยุคนั้นนะครับและท่านนะครับได้เข้าร่วมพิธีเสกของวัดบางคลานในปี2515นะครับผมนะ โดย พระคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมนะครับทั่วประเทศ74รูปนะครับผมนะครับ74รูปนะครับเสร็จพิธีที่วัดบางคลานแล้วนะครับหลวงพ่อสิทธิ์นะครับ ท่านได้นำกลับมาทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวที่อุโบสถวัดท่าบัวทองนะครับผม ก็คือเป็นปรากฏการณ์นะครับมหัศจรรย์นะครับไฟลุกท่วมบาตรนะครับที่บรรจุ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็คือชาวบ้านรู้ชาวบ้านเห็นนะครับผมนะก็เลยกล่าวขานกันมานะครับ นี่นะครับเนาะ มาครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยนะครับนี่ ปี15นะเพื่อนๆพี่นะครับก็เนี่ยเนาะ สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ธรรมชาติความเก่าได้พิมพ์ได้นะครับเนาะก็พระก็มีแค่นี้นะเพื่อนๆพี่นะครับโค้ดใช่นะครับนี่นะครับ ผ้านะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนะ พระแท้ดูไม่ยากนะเพื่อนๆพี่นะครับพระดูยากส่วนมากจะพระเก๊นะครับผมอยากฝากแค่นี้แหละครับนะ พระแท้นะครับเขาจะมีเสน่ห์นะครับเนาะเขาจะมีเสน่ห์ที่ว่านะครับ คือให้เราดูแล้วเราไม่อยากวางอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาจะมีศิลป์มีอะไร อย่างเงี้ยนะครับความวิจิตรบรรจงนะครับในการสร้างนะครับ เหมือนเราไปเที่ยวพวกเมืองเก่าเมืองโบราณนะครับขนาดแบบ เหลือไม่เหลืออะไรไม่ให้ดูแล้วนะเพื่อนๆพี่นี่ครับมันก็ยังมีเสน่ห์นะครับผมมันจะมีความ อ่อนชงอ่อนช้อยอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับเนี่ยนะครับคมชัดนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เนื้อหาเขาเห็นครับ เขาจะเป็นแบบ เนี่ยนะครับ ความสวยงามแล้วเพื่อนๆพี่เดี๋ยวครับเนี่ยอยากให้ดูนะเพื่อนๆพี่นะ เป็นเสน่ห์ของคนโบราณที่เขาพิธีพิถันนะครับเห็นไหมครับนะ มีน้ำทองนะครับเนาะพายทองพายเงินโลหะทองเหลืองทองแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเงินอะไรเงี้ย นะครับมันจะมีส่วนผสมของนะครับมีสูตรผสมของ การสร้างพระ นะครับที่ว่าก็เหมือนพวกเนื้อว่าน108นะครับเนาะผงพุทธคุณ5อย่างนะครับแล้วก็ หล่อโบราณเขาก็มีสูตรเนื้อของเขานะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ เพื่อให้เกิดความขลังนะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆพี่ดูพระสมัยใหม่พระสมัยใหม่นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ก็คืออย่างว่านะเพื่อนๆพี่นะครับสมัยนี้เขานะครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าเป็นพาณิชย์นะเพื่อนๆพี่นะครับพาณิชย์นะเพื่อนๆนี้เพื่อนๆพี่นะครับก็พระอยู่ไหนไม่รู้นะครับก็ใบจอมาก่อนแล้วนะครับบางที มันทำให้พระขาดมนต์เสน่ห์นะเพื่อนๆพี่นะครับอันนี้ก็พระแท้นะครับ พระแท้นะครับความคมชัดอะไรแต่เป็นพระยุคใหม่นะแล้วเพื่อนๆพี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ดูมนต์เสน่ห์นะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ครับ จะอย่างว่านะครับ นี่ ก็นะครับเนาะก็ไม่ได้ว่ากันนะบางทีเห็นไหมครับ มันก็บอกทุกอย่างนะครับเนาะการสร้างเขาก็ อ่ะง่ายๆนะครับแล้วพิธีสร้างพิธีเสกแล้วพิธีเสกล่ะนะครับ เขาจะยุ่งยากไหมล่ะนะครับสร้างง่ายๆนะครับเอาโรงงานทำมานะครับ10,000 องค์ 20,000 องค์นะครับเนาะแล้วก็นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เขายังแกะใส่บาตรนะครับใส่บาตรเอามือคนอะไรเขาว่าไปนะครับแต่นี่ก็นะครับ มันก็เป็นยุคสมัยนะครับเนาะความสะดวกสบายนะครับเนาะนะครับ ความพิธีวิจงวิถันนะครับมันก็ตามยุคนะเพื่อนๆนะครับก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะก็ อยากจะเล่าสู่ให้ฟังเหมือนเป็นมนต์เสน่ห์ของพระเก่าแล้วกันนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ผม ไม่อยากให้มองข้ามนะครับนะถ้าเปรียบเทียบกับราคาคือเล่นหากับปีสร้างและพิธีเสกนะครับรุ่นนี้นะครับผมถือว่าถูกนะครับ ยังถูกมากน่าใช้มากนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็ถูกกว่า ปี4กว่าที่ผมว่าเขาเล่นกันหลายหมื่นนะครับผมนะครับถูกกว่าเยอะนะครับเนาะ นะครับแล้วชัดเจนที่มาชัดเจนเล่นชัดเจนนะครับแล้วก็พิธีพิถันตั้งแต่การสร้างการเสกนะครับแล้วก็ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คือวัตถุประสงค์การสร้างนะครับเนาะก็เพื่อแจกคนที่มา ร่วมทำบุญนะครับผมก็คือบริสุทธิ์ตั้งแต่ การสร้างแล้วก็มวลสารแล้วก็พิธีการเสกนะครับผมนะ ก็ นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะครับ นี่นะจะชัดอีกทีนะครับผมนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเนาะนี่ น้ำทองเห็นไหมครับนี่นะครับคลาสสิกครับคลาสสิกครับนี่นะครับ ต่อไปเก่านะครับ แล้วก็โค้ด15นะครับองค์นี้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่นะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะ รับชมพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระแนะนำกันนะครับแล้วก็ ทักทายกันนะครับตลอดมานะครับผมนะเสมอมานะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ